เอ้ยเอกรู้ยังวะเตยกับตั้มแต่งงานกันอะ
หืม
แต่กูว่างานนี้แม่งไม่ง่ายว่ะเจ๊แม่งไม่ปล่อยแน่นอนเลย
จะดีเหรอพี่ ช่วงนี้สถานการณ์บ้านเมืองก็มันก็วุ่นวายพี่
เฮ้ย ช่วงนี้มันมีอินทรีแดงอยู่กลัวอะไรวะ
งั้นผมว่าเราพนันกันดีกว่าว่าเขาสองคนจะได้แต่งงานกันหรือเปล่า
เฮ้ย มึงไปเอาเบียร์มาให้ขวดดิคืนนี้ไม่เมาไม่กลับเว้ย
ผมชื่อตั้มดนัย ผมต้องเก็บความลับ เพื่อปกป้องคนที่ผมรัก แด่ผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เคยดูแลผมมาตลอด เตย คือคนที่ผมจะแต่งงานด้วยในไม่ช้านี้ ผมต้องทำทุกวิถีทาง เพื่อไม่ให้เตยเข้ามายุ่งเกี่ยวกับอันตราย ที่มันอาจจะทำร้ายผม ได้ตลอดทุกวินาที
ไปไหนมาจ้าน้องสาว
มาคนเดียวเหรอจ๊ะน้องสาว
อย่ามายุ่งกับฉันนะ
จะไปไหนนะจ๊ะ
มีแฟนหรือยังจ๊ะ
ช่วยด้วย
คิดว่าร้อนใครจะได้ยินเหรอ
แถวนี้มีแต่พวกพี่ทั้งนั้นแหละ
อย่ามายุ่งกับฉันนะ
ใครวะหยุดเลย ใครเป็นใครวะ เฮ้ยพวกเราไงวะ
อยู่ดีมาแย่งเด็กเฮ้ยยังไงเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันเก่งกว่าพวกเรา ถอยดีกว่าสีแดงนี่หว่ารีบไปมันแกตาย
ฝากไว้ก่อนเถอะ
จำไว้เลยด้วย
ขอบคุณมากนะคะคุณคืออินทราใช่ไหม
ผมต้องรีบไปก่อนนะ
ผมไม่เคยนอกใจเธอเลยแม้เพียงสักครั้ง
เตยอีกไม่กี่วันเราแต่งงานกันแล้วนะ
หน้าไปเลือกอะไรมาเนี่ยเหมือนลิปสติกเลย
อ๋อกินเย็นตาโฟมาสงสัยซอสเย็นตาโฟ
เนี่ย ไม่มีเวลาให้เขาเลยนะก็แต่งงานกันเหลือ มีเวลาให้เขาหน่อยสิ
เตยก็รู้ตั้มรักเตยอยู่แล้ว
แต่ในเย็นวันนั้น เตยถูกจับตัวไป ผมได้รับสารให้นัดเจอกันในที่แห่งหนึ่ง
แน่มากที่ยอมรับคำท้าออกมาคนเดียว แค้นวันนี้พวกกูจะมาชำระคืนให้หมด
สีแดงเกิดอะไรขึ้น
ผมไม่อยากให้เตยต้องเข้ามาเสี่ยงภัยอันตรายในครั้งนี้ ผมจึงได้วานให้เพื่อนสนิทของผมสลับตัวกัน
ตั้ม ตั้มคืออินทรีแดงใช่ไหม ทำไมไม่บอกเราอ่ะอย่าเพิ่งไปนะ ตั้ม หรือว่าตั้มจะไม่ใช่อินทรีแดง
และแล้ววันนั้นก็มาถึง ผมและเตยถูกจับตัวไป
เอาตัวเข้ามา
เฮ้ย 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 ไปเร็วเฮ้ย เฮ้ย นายใหญ่ครับ ใช้ของนายใครก่อนดีครับผม
เอาปืนให้อินทรีแดง อินทรีแดง ถึงเวลาแล้ว จัดการผู้หญิงคนนี้เสีย และข้าจะปล่อยเจ้าไป
เฮ้ย รับไปซะ เจ๊ ผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่ผมรัก และผมกำลังจะแต่งงานกับเขา
ตั้ม นี่ตั้มใช่ไหม
ไม่ว่ายังไง ผมจะปกป้องและดูแลเขาตลอดไป ผมขอได้ไหมเจ๊
และวินาทีนั้นผมก็ได้เห็นโฉมหน้าของผู้ที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมด
แม่เชื่อแล้ว ว่าตั้มจะปกป้องคุ้มครองลูกของแม่ได้ แม่ขออวยพรให้ลูกทั้งสอง มีแต่ความสุขความเจริญ อดทน มานะ มีแต่ความสุขความเจริญ ขอมีความสุขมากๆ ยินดีด้วยนะ
ตั้มเป็นคนใจเย็นนะคะ เป็นคนมีความอดทน เป็นคนมีความอดกลั้น แล้วก็เป็นคนที่มีความเสียสละมากๆ ที่ดีอีกอย่างก็คือเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี เวลาเตยร้อน ตั้มก็ใจเย็น เวลาเตยใช้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผล ตั้มก็จะใช้เหตุผลอยู่เหนืออารมณ์ ทุกอย่างที่ เตยพูดมาเนี่ย
เหมือนฝนตกตอนหน้าแล้ง
มันชัดเจน อยู่ในใจเตยเสมอ
เหมือนเห็นสายรุ้งขึ้นกลางแจ้ง
ทุกครั้งที่เวลาเตยฟังเพลงรักของพี่ปุ๊อัญชลี
เหมือนลมหนาวเดือนเมษา
เตยก็คิดเสมอว่า
เหมือนว่าใจอ่อนล้ากลับแข็งแกร่ง
เพลงเนี้ย คือตั้มเลยนะ
เหมือนคนกำลังมีรัก
แค่นี้ก็ไม่ต้องการอะไรแล้ว
เหมือนคนหลงทางพบคนรู้จัก
ดีที่สุดแล้วค่ะขอบคุณนะคะ
เหมือนเจอของสำคัญที่หล่นหายเหมือนร้ายนั้นกลายเป็นดีมากเหมือน ที่ฉันนั้นได้มาพบ กับเธอ ชีวิตฉันจึงได้เจอ แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอที่ฉันได้จากเธอ ได้รับโดยไม่ต้องขอได้รู้โดยไม่ต้อง รอ ว่ารักคืออะไร โอ้เธอ ทำให้ฉันรู้จัก ความรัก ที่ไม่มีเงื่อนไขใด ได้มา มีเธอนั้นเป็นคนให้ หัวใจ อยากให้เธอรู้ แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอที่ฉันได้จากเธอ ได้รับโดยไม่ต้องขอได้รู้โดยไม่ต้อง รอ ว่ารักคืออะไร ว่ารักคืออะไร ได้รู้โดยไม่ต้องรอว่ารักคืออะไร